ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาสอนเป็นการใช้งาน G-Feed นั่นเองนะครับ สอนเป็นการใช้งาน G-Feed มันแปลกๆไหมสอนใช้งาน G-Feed ให้ถูกวิธีแล้วก็รีดประสิทธิภาพของ G-Feed ให้ได้ damage เยอะที่สุดนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการใช้งานสำหรับ G-Feed เนาะว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เผื่อใครแสบตานะครับให้ปรับภาพลดลงเนาะอ่ะนี่นะครับปรับภาพลดลงมันจะช่วยได้นิดหนึ่งนะครับ เวลากด อ่าเป็นร่างเชดี้แต่น่าจะไม่มีกันนะอ่านี่เลยนะครับนี่ประมาณนี้ <laughs> ขอขอขิงนิดนึงขอขิงนิดนึง <laughs> อ่าช่างมันนะครับสำหรับ Geefeed นะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็นตัวละครที่มี mechanic ที่ต่างจากตัวอื่นนะครับเมื่อกี้เสียงสั่นเฉยเลยอ่านี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสำหรับการใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็ขอพูดเน้นย้ำอีกทีนึงครับสำหรับเจ้า Geefeed นะครับจะถ้าจะให้มันเป็นร่างเหยี่ยวขาวหรือร่างที่ buff damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะต้องพกตัว buff ไปหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเจ้า Geefeed เนี่ยไม่สามารถ sacrifice หรือว่ากิน unit ของคนอื่นได้นะครับนั่นเองก็ต้องจะต้องเป็นตัวละครของเรานั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในการสอนการใช้งานเลยแล้วกันนะครับถ้าพี่พูดอะไรตรงไหนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฟาร์มเงินสักครู่หนึ่งแล้วก็ไต่กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินได้ระดับหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นคลิปภาพนะครับ มันเสียงไม่รู้จะตรงกับภาพหรือเปล่าเนาะพี่จะพยายามมาทำให้มันตรงนะครับอ่ะก็เบื้องต้นนะครับพี่จะสอนการใช้เหยี่ยวขาวก่อนเนาะก็คือเราจำเป็นจะต้องมีตัว buff ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นพี่จะใช้เป็นรีฟาในคลิปที่เราเห็นกันตอนนี้เลยเนาะก็ comp ประมาณนี้ก็คือจะรีด damage เจ้า Geefeed ได้เยอะที่สุดอ่ะแต่ยังไม่แน่ใจว่าใช้ไอเซนแทนดีกว่าป่าไหมนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานจริงพี่ว่าป่าน่าจะดีกว่านะครับมันก็ damage หายไปนิดนึงเนาะช่างมันนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเหยี่ยวขาวนะครับถ้าจะทำให้มันเป็นเหยี่ยวขาวเนี่ยจะต้องใช้ตัว buff damage ไม่ว่าจะเป็นเวนดี้เออร์วินหรือรีฟานั่นเองเนาะแล้วก็เวลาวางตัวละครให้เราวางห่างจากตัว damage ที่เราวางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกป่าหรือสปีดบากอนก็ตามแต่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินไปด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีโอกาสทำให้มันแปลงร่างเป็นร่างดำนะครับนี่เลยก็วิธีการทำให้มันเป็นร่างเหยี่ยวขาวเลยโดยการใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวก็คือรีฟานะครับแนะนำแค่รีฟาเนาะให้อัพขั้นมันตันไปเลยนะครับนี่ให้อัพมันจะตันขั้นหกนะครับแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คูณสี่นั่นเองนะครับเวลาเรากดให้มันกินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร่างเหยี่ยวขาวเลยนั่นเองนะครับ แค่นี้เลยนะครับนี่เห็นไหมก็จะกลายเป็นร่างเหยี่ยวขาวแล้วเนาะ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัว buff damage ที่ buff ได้ทั้ง map นะครับแล้วก็ buff ได้ทุกตัวละครเลยนั่นเองนะแม่ง buff ยันเออร์วินนะครับ buff อูซบได้ด้วยอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับโอเคประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นร่างเหยี่ยวขาวที่เอ่อ โอ พี มากๆนะครับบอกเลยว่าเป็น support ที่โคตรดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าไอ้เจ้า กีฟีดนะครับอ่ะเกือบลืมชื่อแล้วอ่ะมันจะมีอีกร่างหนึ่งก็คือร่าง damage เหมือนที่ทุกคนน่าจะเข้ามาเพราะว่าเหตุผลนั้นนะครับนี่เลยเป็นร่างแบบนี้ร่างร่างแบบนี้นะครับร่างแบบนี้ปกติอันนี้คือร่างแรกเนาะเราก็จะต้องทำให้มันกินตัวละครนะครับกินตัวละครที่มี damage ว่าเป็นตัวละครที่มี skill ที่ไม่ใช่ skill กด buff damage นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นตัวกด buff damage มันจะทำให้ ตัวมันหายไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สามารถกินได้นะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดก็คือมันไม่สามารถกินตัวที่ขายได้นั่นเองนะขายไม่ได้นั่นเองนะครับ <laughs> พี่พูดเริ่มพูดสลับกันแล้วขออภัยนะครับเดี๋ยวทดสอบไปดูเนาะนี่เลยนะครับก็เดี๋ยววางประมาณนี้ชึบ อันนี้เห็นไหมวางครอบแค่บูมานะครับเราลองกด Sacrifice ดูนะครับว่ามันจะได้ไหมปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะไม่หายไปครับสำหรับเจ้าบูมาจะไม่หายไปเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูที่ Speed Wagon นะครับอย่างที่บอกเลยมันหายนะครับนี่ปึ๊บนี่เห็นไหมอ่ะนี่หายไปแล้วเนาะ ประมาณนี้สำหรับเจ้าเอ่อสการเจ้ากีฟีดการ sacrifice ก็ลองวางมุมดีๆนะครับอ่ะยังมีภาชนะที่ต้องเล็งดีๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่ต้องการทำให้ damage มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า damage มันแบบเวอร์ๆอย่างที่พี่เคยทำให้ดูก็คือเราจำเป็นจะต้องทำให้กีฟีดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ให้ครบเกือบร้อยที่จะทำให้มันไม่แปลงร่างก่อนเนาะแต่ถ้าเราเพิ่มแล้วมันแปลงร่างเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะแปลงร่างเลยนะครับจะเพิ่มให้มันมันแปลงร่างคืออะไรวะเวลามันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วจากที่พี่พี่รีวิวมานะครับถ้าเราทำให้มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแปลงร่างเนาะแต่ถ้าบางทีเนี่ยมันจะเป็นขึ้นมา เก้าสิบเก้า หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็ไม่แปลงร่างนะครับก็คือมันจะมีเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันอยู่นั่นเองนะถ้ามีเศษหนึ่งร้อยแบบ หนึ่งร้อย จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแปลงร่างนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ทดสอบให้ดูนะครับว่าการทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่แปลงร่างเนี่ยทำยังไงนะครับก็คือคำนวณเงินดีๆนะครับคำนวณเงินในการอัพดีๆอ่ะก็ถ้าเห็นราคาในเจ้าพวกป่าที่พี่อัพไปเนี่ยแล้วลอง sacrifice ดูนะครับก็ลองจดสูตรได้เนาะนี่พี่อัพไปหกขั้นอ่ะเจ็ดขั้นแล้วนี่เลยนะครับแล้วก็กด sacrifice ไปมันก็จะเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเจ้า God Hand นะครับร่างร่างร่างเหยี่ยวดำนะครับมันจะคิดค่าเงิน เป็นแทน damage นะครับมันไม่ได้คิดค่า damage เนาะเวลามันแปลงร่างนะครับยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะเนาะนี่เห็นไหมถ้าตัวละครที่เราให้มันกินเนี่ยถ้ามันมีราคาที่สูงขึ้นก็คืออัปเกรดแม่งสูงๆเนี่ยมันก็จะกิน เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราเอาง่ายๆนะครับยิ่งตัวละครแพงยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากได้เจ้าพีฟิตในเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะๆมากๆจริงๆเนี่ยแบบปั๊ม skill ให้มันแบบเวอร์นะครับอย่างเช่นที่พี่ทำให้ดูนะครับก็คือ damage สองล้านเนาะสองล้านกว่านะครับแปลว่าต้องใช้ตัวที่มีราคาแพงมากๆนั่นเองเนาะ อันนี้เลยประมาณนี้พี่พยายามทำให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยปัดขึ้นร้อยไปแต่ก็ไม่แปลงร่างนั่นเองครับอย่างนี้ก็คือ perfect การทำมากเลยนะบอกก่อนนะครับว่ามันโคตรดีนะครับถ้าเราทำได้แบบนี้เนาะโอเคประมาณนี้ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะฟาร์มเงินนะฟาร์มเงินให้สามารถอัพทุกตัวได้เนาะถ้าเราอัพตันได้ทุกตัวแล้วก็เดี๋ยวพี่จะย้ายเป็น Speed Wagon มาให้มันกินด้วยอ่ะก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าพี่ลองแล้วนะครับถ้าใช้เป็น unique เนี่ยจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันคิดค่าเงินไม่ได้คิดค่า damage เนาะประมาณนี้เผื่อใครเข้าใจผิดอยู่นะครับแล้วก็ กีฟิสส่วนมากพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กับโอชินะครับถ้าจะใช้กับโอชิก็ให้วางโอชิตอนที่ทำกีฟิสครบสองตัวแล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มเงินแล้วก็เดี๋ยวจะอัพทุกตัวให้ตันแล้วก็เดี๋ยวมา sacrifice ให้ดูเลยละกันนะครับว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เนาะอันนี้ทำให้ดูนะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วไม่ได้พูดละเอียดขนาดนี้นะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูเนาะว่ามันทำยังไงให้ damage ทะลุไปขนาดนั้นเนาะเผื่อใครหาว่าพี่แบบทำ bug อะไรนะครับอันนี้ไม่ใช่ bug เนาะก็เป็นเทคนิคที่ คนใช้กีฟีสส่วนมากอาจจะยังไม่รู้นะครับถ้ามี unique ยิ่งดีเลยนะครับยิ่งทำให้ตัวละครมันเก่งมากขึ้นเนาะบอกเลยว่าถ้าเป็น unique เนี่ย มันจะใช้เงินที่น้อยกว่าปกติแต่ก็ข้อเสียคือมันจะทำร่างเหยี่ยวขาวไม่ได้นั่นเองนะครับหรือว่าพี่ไม่มั่นใจว่าร่างเหยี่ยวขาวกับร่างที่มันเป็นปกติมันนับรวมกันหรือเปล่าใครที่มี unique ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอันนี้ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับข้อมูลถ้าใครมี unique ลองทำดูนะครับว่ามันทำเป็นร่างเหยี่ยวขาวอีกตัวแยกออกมาได้หรือเปล่าเนาะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับกีฟีสเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มเงินแล้วก็เดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะเร่งความเร็วไม่ก็ตัดออกไปเลยเนาะจะได้ไม่ยาวมากนะครับโอเค โอเคก็ตอนนี้อัพทุกตัวตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะย้ายสปีดวากอนมาให้กินด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวดูราคาป๋านะครับสามตัวอยู่ที่ประมาณเอ่อสองแสนห้าหมื่นคูณสี่ก็คือสามแสนนั่นเองนะครับสามตัวสามแสนเนาะตัวละแสนนะครับกลมๆเนาะแล้วก็ฟิเซอร์ตัวละประมาณแสนสองนะครับเอ้ยแสนสองหรือแสนสามเนี่ยแสนสองนะครับอันนี้เลยประมาณนี้พี่จะตีปัดขึ้นไปเลยเนาะจากสองแสนเอ้ยสองสองสองหมื่นเก้านะครับสองหมื่นเก้าคูณสี่ อันนี้เลยเดี๋ยวจะขายสปีดวากอนแล้วก็ไปให้มันกินด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ากีฟีสเนี่ยจะเพิ่มได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูนะนะว่าเอ้ยถ้าเราไม่ทำแบบพี่ที่พี่ทำตอนนี้เนี่ยเราจะได้เป็นกีฟีสอีกแบบหนึ่งก็คือ damage ที่น้อยกว่านี้นั่นเองนะครับนี่ อ่ะก็เดี๋ยวเราลองกด sacrifice ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเท่าไหร่เนาะว่าก็เป็นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่เลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลากด sacrifice อย่าให้รีฟาอยู่ในวงหรือว่าตัว buff damage เพราะว่าอัปตันเนี่ยอยู่ในวงนะครับนี่เลยประมาณนี้กดปุ๊บนี่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็มีฟิเซอร์สามตัวอัพตันนะครับแล้วก็เป็นป๋าสามตัวอัพตันเหมือนกันแล้วก็จะมีสปีดวากอนนะครับสามตัวอัพตันเหมือนกันเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่เลยก็จะได้เป็นกีฟีสร่าง damage หนึ่งล้านนะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่ลองทำเป็นปกติให้ดูด้วยนะครับนี้อธิบายสักนิดนึงก็คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับหรือว่าเอ้ยอยากลองใช้ unique ดูก็ลองดูนะครับถ้าใครไม่เชื่อเนาะอ่ะก็การที่ทำการทำอ่ะการทำกีฟีสในร่างนี้ให้มัน damage ได้ขนาดนี้ก็ต้องทำให้ตัวละครที่เราพกมาด้วยเนี่ยมีราคาสูงเนาะก็คือเราต้องพกตัวมีราคาสูงๆมาก็เผื่อใครนึกไม่ถึงนะครับนึกไม่ออกว่าเอ้ยตัวอะไรราคาสูงบ้างก็จะมีเป็นโกโจนะครับโกโจที่ปลด limit break สามารถอัพขั้นไปได้เรื่อยๆนะครับราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆก็แปลว่าเราจะเอามา combo กับกีฟีได้นั่นเองแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ก็คือกัดนะครับไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็เห็นว่ามีราคาแพงในระดับหนึ่งเลยนะอาจจะแพงกว่าป๋านิดนึงนะครับถ้าดูไม่ผิดนะโอเคประมาณนี้นี่เลยก็จะเป็นกีฟีที่ damage สองล้านนะครับสองล้านหนึ่งเนาะอ่ะมันมาไอในคลิปที่แล้วพี่ทำไว้สองล้านสามก็น่าจะเพราะมีโอชิด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัยนะครับแล้วก็ buff กีฟีที่เป็นเหยี่ยวขาวไม่ทับกับโอชิแล้วก็ไม่ทับกับซากุระด้วยนั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าทับกับซากุระไหมแต่ไม่ทับกับโอชิแน่นอนนะครับอ่ะแต่เจ้าโอชิหรือว่าโอชิไอเรียกแล้วแต่คนจะเรียกเนาะมันทับกับเจ้าซากุระนะครับอย่าเอามาผสมรวมกันเนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเอ่อไม่ใช่พี่จะเรียกฟิเซอร์ซะแล้ว สำหรับเจ้า กีฟีดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับจริงๆพี่พูดไปหลายรอบแล้วลืมเปิดไปนะครับในในคลิปพูดเยอะมากเลยนะอันนี้มาพากให้ฟังนะครับ อันนี้เลยเดี๋ยวพี่จะลองทำเป็นตัวปกติให้ดูด้วยนะอันนี้นะครับว่า damage กีฟีดมันจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ได้ทำ boost แบบพี่เนาะก็คือตามยถากรรมที่ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาทำอีกร่างหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้พี่ก็คือตัดมาแล้วมันเดี๋ยวมันยาวไปนะครับนี่ก็พี่จะใช้เป็นป่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าราคามันย่อมเยาอยู่เนาะก็ราคาแสนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแปลงร่างได้เลยหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บอ่ะนี่แปลงร่างได้เลยนะครับก็กีฟีสถ้าจะแปลงร่างโดยที่ใช้เงินไม่เยอะนะครับก็คือใช้เงินแสนหนึ่งเนาะนี่ damage ได้สี่แสนนะครับก็จะคล้ายๆกับป่าที่มีระยะเยอะกว่านิดนึงนะครับ damage ก็เยอะกว่าในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าตีช้ากว่านั่นเองนะครับนี่เลย ประมาณนี้สำหรับกีฟิสนะครับถ้าไม่มี sniper นะครับก็จะระยะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามหรือว่าสี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนั้นเนาะพี่จำไม่ได้แล้วน่าจะสี่สิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการใช้กีฟิสเนี่ยอย่างที่บอกเลยต้องเน้นตัวละครที่มีราคาสูงๆนะครับยิ่งอัพหลายๆขั้นยิ่งดีถ้าใครมีเป็นเอเลนน่าจะมา combo กันได้นะครับเอเลนกับกีฟีสน่าจะเดือดๆเลยนะแล้วก็วางตัวอื่นไปด้วยนั่นเองนะครับน่าจะเบิ่มๆคืนลือนะครับ damage อาจจะขึ้นสาม สามสี่ล้านห้าล้านหกล้านได้เลยนะครับก็ต้องรอดูนะว่าใครมีเอเลนก็ลองดูนะครับอยากรู้เหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่มีนั่นเองนะครับโอเคขอโทษที่ไม่ได้ทำไว้ด้วยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปที่เอาไว้สอนสอนใช้กีฟีสนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับว่าอาจจะตอบในคอมเมนต์ไปเลยเนาะอ่าก็ถ้ามีตัว powerful มาอาจจะตีไม่ได้ก็ได้เพราะว่ากีฟีสอัพขั้นไม่ได้นะครับออนเล่นเนาะโอเคส่วนนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับโอ้ยต้นไม้บังเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ